รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เจอกันในรูปแบบของการ แกะกล่องนะครับรีวิวด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็น MOZA Mini S นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเคยใช้ตัวนี้นะครับ ชิหยุน อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่า อันไหนมันจะ มี ลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มมากกว่ากันนะโอเคอันนี้มันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะ นี่เราซื้อตั้งนานแล้วนะ ก็ตัวนี้ไม่ใช่ของเรานะเป็นของน้องนะครับพอดีน้องทำ YouTube น้องก็เลยซื้อนะครับเราก็เลยเอามารีวิวดูนะครับว่า ประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไง มันจะดี มากน้อยแค่ไหนมันจะช่วยให้วิดีโอเรา smooth ยิ่งขึ้น ในการทำ YouTube นะครับ ใครที่ต้องการทำ YouTube หรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้ครับที่จะต้องใช้ วิดีโอหรือว่าถ่าย คอนเทนต์ต่างๆนะครับต้องการความ smooth ลื่นไหลนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ไม้กันสั่นนะครับมันจะทำให้ งานเราออกมา smooth ดูดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ชมก็จะไม่ปวดหัวนะเวลาดู อ่าเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ อ่าข้างกล่องนะครับเขาบอกว่านะครับมี Object Tracking นะครับก็คือมีติดตามใบหน้าได้นะครับแล้วก็มี ควบคุมด้วยโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ Control Mode นะครับก็คือ อ๋อ Portrait Mode <laughs> ขออภัย Portrait Mode คือถ่ายในแนวตั้งนะครับเหมือน ไลฟ์ Facebook นะครับที่ต้องการ ถ่ายในแนวตั้งนะครับแล้วก็ One Button Zoom นะครับมีปุ่ม Zoom ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ balance ง่ายนะครับ Easy Balance โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับข้างกล่อง มันจะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้นะ นี่ ข้างในก็จะมี ตัว gimbal ก็จะมีตัว gimbal นะนี่ ซึ่งสามารถพับได้ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือในการใช้งานนะครับ ก็มีไตรพอดนะครับเอาไว้เชื่อมต่อขาให้มันไม่ล้ม ก็มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีซองใส่ด้วย สายชาร์จเป็นแบบ Type C นะคุณผู้ชม แล้วก็สายเชื่อมต่อน่าจะเป็นสายไมโครโฟน นี่ถุง มีถุงใส่ด้วยเพราะว่ามันเล็ก ถ้าเทียบกับตัวนี้นะเห็นไหมอันนี้มันพับไม่ได้อันนี้ชิหยุนรุ่นเก่าละเนี่ยแต่ก่อนเขาออกแบบมาเพื่อความการใช้งานเพื่อความ smooth ลื่นไหล แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงการพกพาแล้วก็การเก็บมันก็เลยยังไม่มีการพับนะตัวนี้รุ่นเก่านี้จะยังพับไม่ได้นะครับคนละยี่ห้อนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะเน้นพัฒนามาจากรุ่นเก่าๆนะครับ ยี่ห้ออื่นและหลายๆอย่างร่วมกัน เพื่อที่จะให้มันเล็กที่สุดเหมาะกับการพกพานำไปท่องเที่ยวหรือนำไปถ่ายทำนะครับนี่โอเค หลังจากเราเปิดขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ดูหมดแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราเชื่อมตัวนี้ให้ดูนะครับขามัน tripod แข็งแรงมากนะนี่ตัวนี้อ่าเราก็วางวางวางตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมมีตัวล็อกตรงนี้นะตัวล็อกเนี่ยเรากดค้างกดค้างแบบนี้นะครับแล้วก็แล้วก็หมุนหมุนขึ้นนะกดค้างตรงนี้แล้วก็หมุนขึ้นนะมันจะหมุนได้หมุนปึ๊บอ่าพอมันตรงแล้วมันก็จะอยู่ในทิศทางที่พร้อมใช้งานนะครับยังมีตัวล็อกอีกข้างบนนะ gimbal มอเตอร์ด้านบนนะครับจะมีตัวล็อกอยู่มีเงี้ยงอยู่นะตรงนี้นี่มันจะมีสัญลักษณ์ล็อกกับคลายล็อกนะเราก็ เนี่ย จะมีเงี้ยงล็อกอยู่ข้างในเนี่ย มันจะหมุนไปอีกข้างหนึ่งไม่ได้ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งมันจะหมุนได้นะครับ ดัน ดันตัวนี้ออกไป ดันออกไปปุ๊บ มันก็จะออกหลุดออกมาเป็นอิสระนะครับ นี่ อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะใส่โทรศัพท์ให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องให้ดู ส่วนการใช้งานเดี๋ยวเราไปภาคสนามนะครับ เดี๋ยวเราไปอธิบาย แล้วก็ใช้ใช้งานไปด้วยนะครับ แล้วอธิบายไปด้วย สำหรับการใส่โทรศัพท์นะนี่ เราก็วางไตรพอดให้มันตรงนะครับ ก็คือให้มันอยู่ในพื้นราบนะ อยู่ในที่พื้นราบเรียบ เราก็หันด้านนี้ขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับ แกนมอเตอร์มันจะอยู่ส่วน ส่วนด้านหลัง อันนี้ด้านข้างนะ เราก็เอาโทรศัพท์ โทรศัพท์เข้าแบบนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าโทรศัพท์มันจะติดอยู่ตรงนี้นะ ตรงมอเตอร์ แต่อันเนี้ยมันจะออกแบบให้เอียง slope ลงด้านข้าง เพื่อไม่ให้ เอ่อ มัน เนี่ย เพื่อไม่ให้โทรศัพท์มันติด คือมันสามารถปรับ balance ได้เลยเนี่ย โดยอิสระเนี่ย เห็นไหม เราก็ใส่เข้าไปเลย ดึงตัวล็อกขึ้นมา มันเอียงใช่ไหมครับ เราก็ดึงโทรศัพท์ย้อนกลับมา เพื่อให้มัน balance เพราะว่าถ้าเกิดมันเอียงด้านใดด้านหนึ่ง มอเตอร์ตัวนี้จะทำงานหนักนะ เพื่อมันจะพยายามบังคับให้ตัวเองอยู่ในแนวนี้ตลอด โอเค ถ้ามันอยู่ ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้ก็คือมันจะไม่ฝืน มอเตอร์จะไม่ทำงานหนักแล้ว เราก็สามารถเปิดตัว gimbal ได้เลย ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านข้างนะครับ ปุ่มสีแดงกดค้าง กดค้างปุ๊บ กดค้างปุ๊บ ตัวมอเตอร์ gimbal เนี่ย มันจะอยู่ในแนวปกติของมัน เห็นไหม มันจะเริ่มทำงานแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาดูปุ่มคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็คือ แพนนะครับ แพนซ้ายแพนขวา ก้มหน้าเงยขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเบสิกธรรมดา แล้วก็ ปุ่มถ่ายรูปนะครับ ตรงกลาง ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงแอปของ MOZA Genie นะครับ เราถึงจะใช้ปุ่มตัวนี้ร่วมกับแอปพลิเคชันในตัวโทรศัพท์ได้นะฮะ ส่วนข้างล่างเนี่ยซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปดูในหน้างานตอนเราไปถ่ายพื้นที่จริงนะ ส่วนปุ่มด้านข้างนี้คือซูมเข้าซูมออกนะครับคุณผู้ชม ซูมเข้าซูมออก โอเค อันนี้ก็ที่สำหรับชาร์จ ชาร์จแบตนะครับ ก็คือสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะตัวนี้ อายุการใช้งานของมันคือ แปด ชั่วโมงนะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเต็มนะครับ แบตเตอรี่คือ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นี่ โอเค เดี๋ยวดูวิธีเก็บนะครับ ปุ่มต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่จริงนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูแล้วอธิบายสาธิตไปด้วยนะครับทำไปด้วยนะครับ เอาดูวิธีปิดนะครับ เรากดปุ่มสีแดงค้างไว้เลยครับ ให้ไฟมันดับนะไฟตรงนี้ดับ ก็แสดงว่าเราปิดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จับด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เอามือจับด้านใดด้านหนึ่งตัวนี้ แล้วก็ดึงยืดยืดด้านหนึ่งออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็เอาโทรศัพท์เราง้างออกมา แล้วก็ปล่อยแค่นี้ครับ จากนั้นเราก็จะต้องเก็บตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้เห็นนะ เงี่ยงอยู่ด้านใน เราก็ดันเข้ามาเหมือนเดิมครับ ตอนที่เราออกใช้งานคือเราผลักออก พอเก็บเราจะต้องดันเข้ามา มันจะดังแก๊กแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเก็บเรียบร้อยนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวบน อ่า มาดูตัวล่างทีนี้ ตอนเราเอาออก เราแยกออกยังไงนะครับ ตอนเอากลับก็ทำอย่างนั้นเหมือนเดิม ก็คือกดปุ่มค้างนะครับ ตรงนี้ กดปุ่มค้าง แล้วก็หักคอมันลง กดค้างไว้นะ เนี่ย แล้วก็หมุน เนี่ยมันสามารถหมุนได้เรียบร้อยครับ มันก็อยู่ในลักษณะนี้นะ ก็เราก็ถอดอันนี้ออก อ่ามันก็จะเหลือแค่นี้ ถ้าตัวนี้มันจะพับไม่ได้ มันก็จะต้องเก็บยาวๆแบบนี้ อันนี้ก็คือรุ่นเก่า แต่คนละยี่ห้อนะ เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆโอเค เดี๋ยวเราไปดู สถานที่จริงที่เราจะไปลองถ่ายทำดูนะครับ ไปกันเลย เราก็มาดูต่อนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราดู แกะกล่องคร่าวๆแล้วเราก็มาดูว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะครับ นี่ Moza Mini นะครับ โมนา MOZA Mini S นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ออกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งได้มีโอกาสสัมผัสนะครับ หลังจากที่เราเคยใช้ตัวนั้นมานานละ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบตัวนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเค หลังจากที่มาถึงสถานที่แล้วนะครับ เราก็จะถ่ายทำด้านหลังนี้นะครับ จะเห็นพระพุทธรูปอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูบริเวณนี้แหละนะครับ คุณผู้ชม อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราหยิบเครื่องออกมานะครับ เหมือนเดิมครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะนี่ตัวล็อกอยู่ เราก็กดค้างนะครับ คุณผู้ชม นี่กดค้างแล้วก็ดันขึ้น ดันขึ้นแบบนี้นะ อ่า ตัว ตัวข้างล่าง มอเตอร์ข้างล่างมันก็จะถูกปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ เหลือมอเตอร์ด้านบนนะครับ มอเตอร์ด้านบนก็ดันออกนะครับ ตรงนี้ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้เราก็ใส่โทรศัพท์ได้เลยนะครับ หลักการของตัว gimbal ตัวนี้ก็คือตอนที่เราใส่เนี่ยเราทำให้มัน balance ก่อนนะครับทำให้มัน balance เพื่อไม่ให้มอเตอร์ส่วนนี้ทำงานหนักเกินไป เราเอาเข้าไปตรงๆเลยนะครับ จากนั้นก็อ่าอันนี้ก็คือมันหนักข้างนี้เกินไป เราก็เลื่อนมาสำหรับคนใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งใช้ก็ต้องพยายามทำตรงนี้ให้มัน balance ก่อนนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เราจะได้ทำงานไม่หนักจนเกินไป โอเค อันนี้น่าจะโอเคแล้ว เราก็เปิดเครื่องเลยครับ ทีนี้ก็คือเปิดเครื่องก็ปุ่มนี้ครับ ปุ่มสีแดงกด power ค้างนะ อ่า มันก็จะตรงแบบนี้นะครับ อ่า เราก็กดถ่ายได้เลย อ่า ก่อนอื่นทำ ทำให้มันกลับมาที่เดิมโดยกด trigger ก่อนนะครับ สองครั้งตรงนี้นะ หนึ่ง สอง อ่า มันก็จะกลับมาที่เดิมตรงค่าเริ่มต้นนะครับ โอเค เราจะเริ่มถ่ายเลยนะ นี่ ก็เริ่มจาก เดี๋ยวเราจะวิ่งก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามันจะ ตอนนี้มันเป็นแบบ pan follow อยู่นะ นี่ pan follow ก็คือ เป็นแบบตัวหลักนะครับ ตัวหลักของ เมนู เมนูหลักของมันนะครับ ก็คือเรายังไม่ได้ใช้อะไรใดๆนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะวิ่ง พยายามเดินแล้วก็วิ่งไปตรงโน้นนะครับ ตรงพระพุทธรูป แล้วก็จะย้อนกลับมา โอเค เริ่มได้เลยนะครับ อ่า ได้บันทึกแล้วนะ ชี้ ชี้ข้อเสียของตัวนี้คือมัน เวลาเราปรับตัวเนี้ย เรายังไม่ชำนาญเนี่ย พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเหวี่ยงเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนะครับ อ่ะ เราจะเดินแล้วนะครับเราก็จะถอยออกมา
เราก็จะถอยออกมา
แล้วก็หมุนกลับนะครับฝั่งนี้
แล้วก็หมุนกลับครับฝั่ง
ชี้ จากนั้นเราก็จะวิ่งกลับนะครับ
จากนั้นเราก็จะวิ่งกลับนะ
อ่า มัน มันไม่อยู่กับที่นะครับตอนนี้
อ่ามันมันไม่อยู่กับที่นะครับ
นะครับตอนนี้ stop ไปก่อนนะครับ เรากดสองครั้งนะครับ ตรงนี้ ตรง trigger อ่า มันจะกลับมาที่เดิมนะครับ
เราก็กดบันทึกต่อนะครับ เราก็จะวิ่งนะครับตอนนี้
นี่ครับ อันนี้ก็คือการวิ่ง อ่า อันต่อไปนะครับ จะเป็นตัวตัวเด่นของเขานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เวลาเราก้มลงนะครับ ก้มลงแบบนี้นะครับ เวลาเรากดแพนธรรมดาแบบนี้ มันไม่เท่ใช่ไหมอุ้ยยุง คุณผู้ชมยุงเยอะมากเลย มันไม่เท่ใช่ไหมครับ แบบนี้ เขาทำแบบนี้นะครับ กดปุ่มนี้สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ไม่ใช่ปุ่มนี้ ต้องเป็นปุ่มล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เราก็ โอ้ยยุง โอเค ก็คือปุ่มล่างนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้จังหวะมันก็คือกดเร็วๆนะครับ จากนั้นเราก็ กดปุ่มแพนเหมือนเดิมนะครับนี่ แพนเหมือนเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปแพนตรงพระพุทธรูป ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อ่า เริ่มอัดปุ๊บ แล้วกดแพนปกตินะครับ มันก็จะได้มุม แบบนี้ครับ เค ดี นะครับ แบบนี้ ชี้ อ่า นะ อ่า อีกรอบนึง ขอแพนอีกรอบนึง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า มุมนี้ อันนี้ก็คือจุดเด่นของตัวนี้นะครับ ถ้าอยากยกเลิกคำสั่งนี้นะครับ เราก็กดที่เดิมครับ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เอง มันก็กลับมาเป็นปกตินะครับ เราก็ปรับได้ แบบนี้ โอเค อ่า สำหรับคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งซูม คำสั่งซูมนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ คุณผู้ชม ปุ่มขาวๆตรงนี้นะ อ่า เรากลับไปที่เดิมก็คือกดสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง อ่า กลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็กดซูมนะครับ เราจะซูมหน้าพระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ มีตัว T กับตัว W นะครับ อ่า ลองกดซูมก่อน อ๋อ คุณผู้ชม เราปล่อยไก่ตัวเบลเลอร์เลย อ่า การที่เราจะใช้โหมดนี้นะครับ เราต้องเข้าแอปของ อ่า แอปของ MOZA นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปโหลดแอปนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ หลังจากที่เราโหลดมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เข้าเลยนะครับ เข้าแอป มันจะมีฟังก์ชันที่ ที่ใช้มือถือ อ่า ใช้งานกับมือถือโดยตรงกับแอป ที่จำเป็นจะต้องใช้ผ่าน MOZA Genie นะครับ เห็นไหมครับ นี่เข้ามาแล้ว มันมีเมนูให้เลือกเล่นเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองซูมให้ดู อ่ะ บันทึกก่อน อ่ะ รันแล้วนะ เราก็ซูมนะครับ อ้าว อ๋อ คุณผู้ชม ปล่อยไก่อีกแล้ว ตัวที่สอง <laughs> เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อน มันถึงจะสั่งงานได้นะครับ นี่ <laughs> โอเค มีไก่หลายตัวมากนะครับ ที่นี่ เราก็เลยต้องปล่อย เพราะว่าเป็นเขตอภัยทานนะครับ แต่ว่ายุงนี่เราไม่ต้องปล่อย
ยังบ่ได้ยินเสียงตีนเด้
มันเยอะมาก <laughs> มาเป็นยัง อ่ะ หลังจากที่เราเชื่อมบลูทูธเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเลย เห็นไหม คุณผู้ชม นี่ไงซูมได้แล้ว จึ๊ก อ่ะ ให้ดูชัดๆ ซูม ซูม ซูมนะ นี่นี่ ตรงนี้เล็กๆนะ กด ปึ๊ก นั่น เห็นไหม อุ้ย โอ้โห เหวี่ยงมากเลย ปึ๊บ นี่แหละข้อเสียของเขาคือนี่ เขามีป-ปฏิกิริยาตอบสนองเร็วมาก อันนี้คือข้อเสียนะ นี่ ซูมปึ๊บ นี่ ซูมแบบไกลเลยอ่ะ ถ้าเรากดช้าๆก็ซูมทีละนิดนะ แต่ถ้ากดเร็วๆมันก็จะซูมไกลเลย โอเค เมนูซูม เข้าใจแล้วนะครับ อ่า แล้วมีเมนูอีกเมนูหนึ่ง ถ้าเกิดเราพักเครื่อง แต่ว่าเรายังอยากจะใช้งานอยู่นะ เรากดตรงนี้นะครับ ก็คือเมนูพัก นี่ ก็เหมือนกับ สลีปนั่นแหละ ไฟตรงนี้จะดับไป อ่า ยังไม่ดับ กดหนึ่งครั้ง กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นเมนูพักนะครับ แต่ถ้าเกิดมันจะประหยัด ประหยัดแบตนะครับ ถ้าเกิดเรากลับมาใช้งานอีกรอบหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงานทันทีนะเพราะว่าเรา balance ไว้มัน มันพอดีแล้ว มันก็เลยไม่เห็น มันไม่เอียงลงนะ โอเค ส่วนการกลับหน้าจอนะครับ อ่า เปลี่ยนจากกล้องหน้าเป็นกล้องหลังนะครับ กดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมี มันจะเปลี่ยนมาเป็นโหมดภาพ ภาพนิ่งกับวิดีโอจะสลับกันนะครับ กดนี่ครับ ปุ่มขาวๆนี้ เดี๋ยวซูมกลับมาที่เดิม กดตรงนี้นะครับ จึ๊บชึบ เห็นไหม มันจะเป็นโหมดวิดีโอ ถ้ากดอีกครั้งสองครั้ง มันจะเป็นโหมดภาพนิ่งนะครับ อ่ะ มาดูอันนี้ อันนี้ก็คือ Face Detect นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เมนู tracking ใบหน้าแล้วก็จะจบแล้วนะครับ เพราะว่ายุงมันเยอะมากคุณผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่กดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ปึ๊บเป็นวงกลม เอ้ยเป็นสี่เหลี่ยม
อยู่นิ่งๆเด้อบัด
แลกด้วยเลือด
อืม ได้แล้ว
อยู่นิ่งๆ กล้องอยู่นิ่งๆ เดี๋ยว เอาเอามาให้กล้อง เออ ขอบเขตของกล้องดูด้วย นี่ครับ มันจะ มันจะตามใบหน้านะครับ นี่คือข้อดีของโมซ่านะครับ เขาบอกว่าการันตีว่าจับใบหน้าได้ติดหนึบมากกว่า ยี่ห้ออื่น เห็นไหมเห็นไหม นะตามมาแล้วตลอดเลยเห็นไหม โอเค สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกว่ายุงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ถ่ายถ่ายยุงก็ได้ stop อะไรเดี๋ยวจะให้ดูยุงนะครับ ว่ามันเยอะขนาดไหน โอเค
ไปยืนแล้วก็ถ่ายขา
มาดู
ถ้ายืนให้มันจับแล้วก็ถ่ายขา
มาดู มาดูคุณผู้ชมว่ายุงเยอะขนาดไหนเรา เราไม่ ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะเยอะขนาดนี้อ่ะอ่ะยืนให้ยุงกัด อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู
ยืน
อันอันนี้มันยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าเราก็ได้ไปเยอะแล้วล่ะนะครับ คุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าจะให้ดูเบื้องหลังว่ายุงมันเยอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวให้ยุงกัดก่อน นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่ขอบอกว่าตากล้องใส่กางเกงขาสั้นนะครับ เยอะมาก <laughs> เออถ่ายเจ้าของเลยบัดนี้ เห็นบ่บัดนี้ยุงหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กว่าจะได้คลิปมาแต่ละคลิปเนี่ยมันลำบากมากสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ต่อจากนี้เราก็จะหนีจากยุงแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย